<laughs> หัวเราะอยู่คนเดียว อารมณ์ดีอะไร แค่นั้นปิดหน้า <laughs> เอ๊ะอารมณ์ดี เส้นตื้น จ้าเอ๋ <laughs> ดูว่าเล่นอะไรมั้ง หนึ่งสองสาม เจ๊ <laughs> เล่นอะไร เล่นอะไรฮะวะ ฮะ <laughs> นอนไปนอน นอนเลย หงาย <laughs> หงายท้องนอนไปเลยเดี๋ยวพ่อจับหงายท้องให้ แต่จะง่วง นอนไป <laughs> ไม่ล้มลุกขึ้นมาอีก นอนไปเร็ว เออ <laughs> นอนไป <laughs> สนุกสนุก สนุก อ๋อนอน ขำอะไรจี้ ด้วยว่ามันขำอะไรวะ นอนนะ นอนได้นอนได้ ปิดไฟแล้วเนี่ยนอนได้ เที่ยงแล้ว นิดหน่อย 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 เอาแยะปิดหน้าแก ยะเอ๋ โอ้ นิดหน่อย นิดหน่อย ใส่วาต้องมีเพื่อนเล่นแล้วล่ะ เอวาเล่นคนเดียวแล้วเนี่ย มันปิดหน้าจ้าเอ๋ตัวเองงั้นก็หัวเราะ ดูเอวาดิ เส้นเต้น ดูย่าเนี่ยย่าหลับแล้วเนี่ย เอวาไม่หลับเลยเนี่ย ไปนอนนะ ไม่ต้องมาดูพ่อเลยไป <laughs> ไม่ต้องมาดูพ่อ นี่ เราอยู่ในกล้องนะ ไปนอนไปเนี่ยไป โอ้โห โอ้ยเต็มหน้าเลยอ่ะดูกล้องดูกล้องกล้องถ่ายยากแล้ว พอแล้ว